ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับผมโยเว้ยกับเกม Line Ranger ครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับ เป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปมา วันนี้มีอีเวนต์ใหม่นะครับ อีเวนต์ใหม่ อินุยาชะนะครับ กะคางคางมมะ คางโงเมะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็มันเป็นการ์ตูนตั้ง หลายสิบปีเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันแล้วกันเนาะ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็ตอนนี้มีรูบี้มาประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีเกียร์ใหม่มาด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ตัวใหม่ไหมสำหรับ อิมุยาชะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยรูบี้เพราะว่ายังไงถ้า ถ้าเปิดสองร้อย สามร้อยนี่คือได้เท่าไหร่ห้าสิบหรอ อืม ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ ตัว limited อุปกรณ์ก็ มีมาใหม่ด้วยนะ เออ อุปกรณ์แบบ limited สามวันเท่านั้น อ่ะ สอง สาม ขอสี่แล้วกัน ไปแล้วครับ สามร้อยรูบี้ ตัวแรกคืออะไรนะครับ อิมุยาชะนะครับ ก็ไม่ได้การันตีด้วยว่า จะได้ไม่ได้ปุ๊บโหขาว มูนครับ นักรบตัวแรกนะฮะ ไดโนเสาร์ แกะตัวสาม โห ได้โคตรเก่าอ่ะ มูนอ่ะ เก่าอีกแล้ว ขอแซลลี่ได้ไหม ไม่ได้ครับ ได้สามสิบนะ อ่ะ ไปอีกรอบนึง มันให้ยากเหมือนกันนะ ผมว่านะ แรปเตอร์ เนี่ยมันแจกแต่ตัวเก่าๆอ่ะ อืม อ่ะ ได้นะ คางโงมะ คางโงเมะนะครับ เจ้าท่านไม้ อืม ถือว่าได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยตัวกันก่อน เฮ้ย แต่พูดตรงว่าไปตัวมันไม่ให้นี่นะ มันทำไมต้องขาวด้วยวะ ตัวนี้ไม่ค่อยสิ มีแซนลี่ไหม อ่ะ จับให้หมดเลยตัว เฮ้ย ผิดอะ รูบี้ ไม่คุ้มเลย พลาดครับ ก็ เดี๋ยวเราไปจับอุปกรณ์กัน จริงๆอ่ะมัน อ่ะ ไม่เป็นไร อุปกรณ์นะครับ ก็เราผสมอุปกรณ์วันนี้รัวๆแล้วกัน ไม่รู้จะได้ใหม่หรือเปล่า โห ได้เลื่อยมาเลยหกดาว เซ็งเลยครับ เอ้ย ถ้าทางจะยากแล้วล่ะ ชิ้นที่สี่อะ ออกยากเหมือนเดิมครับ นี่ได้กี่พอยต์แล้วอะ เฮ้ย ออกมาเลยเหรอ สามร้อยก็ยังไม่พออยู่ดีนะ อุปกรณ์มีไหม ไม่มีนะ อุปกรณ์ได้ยี่สิบ มันพลาดไปทีเดียวเอง ไม่พอเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวกันแล้วกัน เดี๋ยวไว้รอบหน้าเนาะ เสาร์นี้น่าจะได้อยู่ เรามาดูความขีดความสามารถของเจ้า ตัวนี้หน่อยละกัน ขอล็อกไว้ก่อน ก็เป็นสายว่องไวนะ ก็ทักษะแรกสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อย ของพลังโจมตีพื้นที่ยกเลิกผลบั๊กของศัตรู ก็สร้างความเสียหาย หกร้อย ของพลังโจมตี ลงในพื้นที่ ต่อวินาทีนะครับ ก็ลดพลังโจมตีของศัตรู ลดความเร็ว ในการโจมตีของศัตรู หกสิบ สาวไหวพริบ อ่ะ เดี๋ยวเรามา รวมร่างให้นางหน่อยแล้วกัน แปดดาว รู้สึกว่าช่วงนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะ แต่ไม่ได้เจ้าตัว อะไรนะ อันไหนที่ไม่ใช้ผมก็อาจจะไม่เอาแล้วนะ เนี่ยน่าจะไม่ได้ นี่ไม่เอาหรอก ไม่เต็มอีกอะ บางตัวถ้าไม่ได้ใช้ผมก็ ไม่จับลง จะพอป่ะ ไม่ไม่พอก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ อืม ดวงไม่ค่อยดีนะว่าไป ช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ชิชิเนี่ย รวมเลย ดู hyper ดิ ผมจะใช้หกตัวนะ ดูล้างโอ้โหใช้เงินทั้งสามล้านมาหกตัวเดี๋ยวเราไป ดู skill ของนางก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะก่อนผมขอสุ่มเกียร์อีกรอบนึงนะ สุดท้ายเดี๋ยวไปลองดู skill ก่อนแล้วกันเนาะ แต่พิเศษ ของตัวตัวเกินนะครับแต่ผมขอแป๊บนึงขอระยะเวลาแป๊บนึงนะครับสำหรับ การ ย้ายตัว เกียร์มันได้ยากอะ อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตัวแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บนึง นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปลุยกันแล้วกัน จะได้เรื่องหรือเปล่า ผมขอด่านต่ำๆก่อนนะ เออ ตามที่พอสู้ได้ อ่ะ ไปเลย อ่ะเดี๋ยวเอาตัวชนไปชนก่อน ปึ๊บ คูลดาวเก้าวีนะครับ ปัง skill ขึ้นที่หัวนะ ตัวชน อุ้ย มี skill ช่วยไหม เนี่ย skill ขึ้นที่หัวคือ ตอนนี้ยังไม่เป็น hyper นะ ก็ยังไม่เป็น ultra ด้วยของผมอัพไม่พอ ทำไมไม่ได้แซนลี่มาวะ ขาดแซนลี่อย่างเดียวอะ ในทีม ไวอยู่นะ เสียยาวิ่งกับตายอะ ปึ๊บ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 อ่ะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเกียร์กันก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาจับกันอีก สักรอบหนึ่งเนาะเกียร์ส่งท้ายนะครับ ก็ตอนนี้ น่าจะไม่พออยู่ดีอะ มีได้ยี่สิบใช่ไหม อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่างน้อยก็ขอได้ชิ้นนึงก็ยังดีนะ เสียเยอะโอ้ธนูนะครับ เปอร์เซ็นต์ต่ำมาก ออกยากอยู่ผมว่า ถ้าได้อย่างเงี้ยมันถือว่ากากอะ ใช่ถือว่ากากอะสองร้อยอะ ไม่ออกเลยอะ อืม เจ๊งครับเจ๊ง โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้โยขอลาไปก่อนละกัน ถ้ายังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ